สวัสดีค่ะ Knowsci by Miss หมูนะคะ วันนี้ค่ะจะพาทุกๆคนค่ะไปทำความรู้จักและไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสองคำนะคะสำหรับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในยุคปัจจุบันค่ะ ก็คือคำว่า เอ ที เค และ อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาดูว่าคำว่า เอ ที เค กับคำว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ มันมีหลักการในการใช้เหมือนแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ยุคปัจจุบันของเราค่ะ สำหรับคำแรกนะคะก็คือคำว่า เอ ที เค ค่ะ ซึ่งคำว่า เอ ที เค เนี่ยนะคะก็ย่อมาจาก Antigen Test Kit ค่ะ ซึ่งสำหรับ เอ ที เค นี้นะคะก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์นะคะอย่างง่ายเลยค่ะ ที่เราสามารถนะคะตรวจได้ณปัจจุบันนะคะ แล้วก็รอผลนะคะ ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็สามารถที่จะทราบผลได้อย่างเบื้องต้นนะคะว่าเรานะคะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะคะ หรือมีภาวะที่ร่างกายนะคะ มีเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ในสายพันธุ์เดลต้าหรือในสายพันธุ์อื่นๆนะคะ หรือไม่อย่างไร ซึ่งอุปกรณ์นี้ค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ ราคาสูงเนาะ แต่ณยุคปัจจุบันค่ะ ก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ เบื้องต้นค่ะ ที่หน่วยงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนนะคะ ตามสถานประกอบการต่างๆนะคะ โรงงาน โรงแรมนะคะ ต่างๆเนี่ยนำเอามาใช้ในการคัดกรองนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่มีความสุ่มเสี่ยงเนาะ หรือมีการประเมินว่ามีการติดเชื้อหรือไม่อย่างไรนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เราจะพบว่าอุปกรณ์ เอ ที เค นี้ค่ะ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่แพงมากนักนะคะ ทุกครัวเรือนนะคะ หรือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำมานำมาใช้นะคะ เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นในการที่จะตรวจวัดคัดกรองได้ค่ะ ซึ่งขั้นตอนหลักๆนะคะ หมูก็เคยได้พูดไปแล้วว่าการตรวจ เอ ที เค นะคะทำได้อย่างไรบ้าง ทุกคนก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูนะคะ ใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้ค่ะ ส่วนคำว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ มันก็คือ Real Time Polymerase Chain Reaction ค่ะ ซึ่งคำคำนี้นะคะ หรือในกระบวนการนี้ค่ะ มันก็จะต่อเนื่องเนาะ มาจากการที่เราตรวจคัดกรองนะคะสำหรับ เอ ที เค ค่ะ หลังจากที่มีการตรวจแล้วนะคะ แล้วผลอาจจะออกมาเป็นบวกนะคะ หรือมีการขึ้นแถบนะคะ สองแถบหรือ สองขีด ถูกไหมคะสำหรับในชุดอุปกรณ์นั้นก็ แสดงว่านะคะ ในบุคคลนั้นเนี่ยอาจจะมีเชื้อนะคะ หรือได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ในสายพันธุ์นั้นๆ ก็เพื่อให้ มีการตรวจเช็คนะคะ หรือมีการตรวจสอบที่เป็นประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ให้ผลชัดเจนนะคะที่ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ดังนั้นนะคะ ในกระบวนการนะคะ ก็จะนำเข้าสู่ของการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ เพื่อที่จะนำไปดูว่านะคะ การติดเชื้อครั้งนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ตัวไหนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปในเรื่องของการเพิ่มจำนวนนะในเชิงของงานวิจัยหรือในการตรวจสอบนะคะ ว่าเราจะสามารถมีวิธีในการรักษานะคะซึ่งในบางครั้งเนี่ยการทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของการตรวจนะคะคนตรวจพบเนาะสำหรับเชื้อนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสายพันธุ์เดิมนะคะหรืออาจจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น แต่เดิมเนี่ยเราบอกว่าอาจจะเป็น สายพันธุ์ของเดลต้าใช่ไหมคะ ดังนั้นการตรวจ เอ่อ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะเช็คได้ว่ายังเป็นสายพันธุ์เดิมอยู่ไหม หรือถ้าเป็นการปรับเปลี่ยนสายพันธุ์อย่างเช่นโอไมครอนแบบนี้ค่ะ จะทำให้เราได้เห็นว่ารูปร่างของสายพันธุ์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน หรือสามารถที่จะพบสายพันธุ์ใหม่ๆของโควิด สิบเก้า นะคะ จากการตรวจในหลักการนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในกระบวนการ ในกระบวนการของ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลานะคะที่มากกว่าการตรวจ เอ ที เค ค่ะ ซึ่งก็อาจจะรอผลประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นค่ะ ตามระยะเวลาหรือทางหน่วยงานของทางราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะได้ทราบผลนะคะที่ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมีความชัดเจนในแง่ของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในยุคปัจจุบันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบไปแล้วนะคะว่า เอ ที เค กับ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ดังนั้นแน่นอนว่าหลักๆนะคะ สิ่งที่ใกล้ตัวเราและเราสามารถที่จะสามารถนะคะตรวจเช็คเราและคนในครอบครัวนะคะ หรือทุกๆคนได้นั่นก็คือการตรวจอุปกรณ์ของ เอ ที เค นะคะในเบื้องต้น อ่า ดังนั้นอย่างที่บอกไปค่ะ เผื่อใครอาจจะต้องเอ่อไปต่างประเทศถูกไหมคะ หรือมีญาติพี่น้องของเราเนี่ยนะคะ เข้ามาในประเทศไทยนะคะ มาท่องเที่ยวหรือมาเยี่ยมญาติต่างๆนะคะ ดังนั้นการตรวจก็จะมีการเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่เป็นในส่วนของ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อให้เกิดความมั่นใจนะคะว่าทุกๆคนที่เข้ามานะคะ ในประเทศของเราหรือเราไปประเทศเขาที่เป็นต่างประเทศเนี่ยนะคะ จะไม่มีการติดเชื้อนั่นเองค่ะ ค่ะ และท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากทุกๆคนเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับการได้รับวัคซีนในร่างกายนะคะ อย่าลืมว่าการฉีดวัคซีนนะคะ ในชนิดต่างๆนะคะ อาจจะไม่ได้การันตีว่าเราจะมีการ เอ่อ ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถูกไหมคะ แต่มันเป็นอีกกระบวนการหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้ร่างกายนะคะ สามารถสร้างแอนติบอดีนะคะ ขึ้นมาต่อต้านในเรื่องของแอนติเจน นั่นก็คือร่างกายจะมีการสร้างกระบวนการภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ เพื่อออกมากำจัดเชื้อโรคต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายค่ะ ยังไงถ้าเราได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้ร่างกายอย่างน้อยนะคะ มีความเบาบางหรือได้รับผลกระทบนะคะ จากเชื้อโรคนะคะ หรือโครงสร้างของแอนติเจนต่างๆนะคะ ได้ลดน้อยลง ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ได้ดูแลสุขภาพเช่นเดิมนะคะ อ่า แล้วก็หมั่นนะคะ ในเรื่องของการรักษาระยะห่าง แล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับในเรื่องของการดำรงชีวิตนะคะ ในแนวรูปแบบใหม่ด้วยค่ะ ยังไง อี พี ครั้งต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจตามหลักวิทยาศาสตร์อะไรนั้น ก็อยากจะฝากทุกคนได้ติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ